อยู่ลงเราเนี่ย
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนครับ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซีน้องอุ๋งอิ๋ง
อยู่จิตกูของไอ้ห้องไอ้ห้องไอ้ก็อาจารย์
เอฟ ซีทีมงานหลังบ้านครับ
อยู่จิตกูขอบด้วย
อ่ะ นะพี่น้อง เริ่มแล้วครับ เริ่มขึ้น โครงแล้วครับสำหรับ ทาง ช่างโครงหลังคานะครับ
ตรงปอกปอกปอกโอ้ทายเนาะ
มุ้ยเหล็ก หลังจากที่ต่อกันแล้วนะครับ ขาดอีกประมาณ ยี่สิบ เส้นนะครับ นี่คือ ได้มาตรฐานแห้งนะพี่น้อง ความกว้างของแต่ละห้องคือ สี่ เมตรนะครับ นี่ จากหันมานี่ก็คือ สิบสอง เมตรนะครับ เหล็กเส้นนี้ยาว หก เมตรนะครับ สอง เมตร สองเส้นต่อกันไปหอดพุ่นครับ แล้วก็ เหลือส่วนเกินมาอีกประมาณ ยี่สิบ เส้นนะครับ
แอร์ตกใจยังไง
วันนี้
มันก็แรงหมดเหมือไม่แรงไม่ดี
มื้อนี้คิดว่าน่าจะ ขึ้นโค้ง
แจ้งเจ้าไหม
เกือบแล้วนะครับ แต่โค้งหลักนี่น่าจะขึ้นเสร็จนะครับ เพราะว่าเพิ่น พ่นสีไว้หมดแล้วนะครับ เหลือ ซอยนะครับคุณ เหล็กเส้นน้อยๆนะครับ ที่ยังบ่ทันได้พ่นสีนะครับ
ตอนนี้มองกันเลยตอนนี้ ตะกอนเล่นบอล
ขึ้นโค้งตัวนี้แล้วเพิ่นก็จะลำเลียง เหล็ก
โอ้ยแต่นั้นไม่ให้ตอน
ซอยนะครับ เส้นน้อยๆนะขึ้นไปเพื่อที่จะไปพ่นสีไว้นะครับ มื้ออื่นมา
เราขอเพชร
เก็บงานจบภายในสองวันนะครับสำหรับ โครงหลังคา ภาษาที่เพิ่นคุยกันก็คือภาษาเยอนะครับ เป็นบ้านโพนขอนะครับ บ้านโพนขอตำบลโพนขอนะครับ บ้านแองจี้นะครับ จะพูดภาษาเยอนะครับ เพราะว่าศรีสะเกษ ศรีสะเกษมีอยู่สี่เผ่านะครับ
แสดงว่ากูก็เรียนต่อ
อยู่อยู่โซนนี่นะครับ โซนโซนบ้านหนองคูเนี่ย
ชาติไปช่วงเส้น
ตำบลจานนี่จะจะพูดภาษาภาษาลาวนะครับ ตำบลจานนี่จะพูดภาษาลาวนะครับ ติดกันถัดไปหันเป็นตำบลโพนขอนะครับ ตำบลโพนขอจะพูดภาษาเยอนะครับ
เฮ้ย
ถัดไปทางพุ่นจะเป็นตำบลหนองไห้นะครับ ตำบลหนองไห้จะมีภาษาลาวกับภาษาสวยนะครับ ขึ้นไปทางไอ้ตำบลต้องปิด ตำบลลำเกียง จะเป็นสวยนะครับ จะเป็นลาวกับสวยนะครับ พี่น้อง บางบ้านก็เว้าลาว บางบ้านก็เว้าสวยนะครับ อ่ะส่วนถ้าขึ้นไปทางพุ่น ขุขันไผ่บึงไปพุ่น จะเป็นเขมรนะครับ จะมีสี่เผ่านะครับพี่น้อง ส่วย ลาว เยอ เขมรนะครับ จังหวัดศรีสะเกษเฮาสี่เผ่าไทยนะครับ แต่ว่าบ่ว่าสิเว้าภาษาใดภาษาใดก็คือเป็นคนไทยนะครับ แล้วก็เป็นคนท้องถิ่นศรีสะเกษนะครับ และก็ที่สำคัญคือทุกคน ทำมาหากินโดยสุจริตนะครับ ทำมาหากินตามความสามารถของเจ้าของเนาะ นี่ ครับ
เอาเอาแยกกันเลย เสื้อใส่แค่ก็ประกอบไปแค่กัน โถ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  สวยแล้วที่ เออ เอาตัวเราขอไปใหม่มันเนี่ย เราขอตัวน้อยเลย เออของไม่อันนี้เราสวยซื้อของไม่ก็กรอบสวยตรงซื้อเอาขอบตัวน้อยแล้วออกเลย
คนหนึ่งยึดนะครับ คนหนึ่งตัด คนหนึ่งวัด ส่งของ ให้กันนะครับ ออดแสง มีทั้งหมวก มีทั้งแว่นตานะครับ
นะทองไม่กี่แปด
เครื่องป้องกัน
มีได้ทองไม่กี่แปด
เดี๋ยวอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับพี่น้องว่า ทางช่าง โครงหลังคานะครับ มื้อนี้ ฮอดเที่ยง เพิ่นสิขึ้นโครงหลังคาได้ส่ำใด แล้วมื้ออื่น เพิ่นสิขึ้นได้อีกส่ำใดนะครับ แต่ที่เราอยากรู้อยากเห็นก็คือว่าเพิ่นจะขึ้นโครงหลังคาเป็นลักษณะใดนะครับ จะเป็น หน้าจั่ว เป็นโครงหลังคาหน้าจั่วธรรมดาบ่หรือว่าจั่งใดนะครับ เดี๋ยวรอติดตามนะครับ เพราะว่า เบิ่งจากรูปแล้วหัวเสา ทั้งแปดต้นนี่ เพิ่นจะเอาไปทางพุ่นบ่นะครับ เบิ่งแล้วมันน่าจะสูงสูสีกันนะครับ สิเอาเป็นไอ้เพิงหมาแหงน ทรงเดียวเลยหรือว่าสิเป็นหน้าจั่วจั่งใดแบบใดรอติดตามครับ เพราะว่าบ่าวโทนก็เบิ่งบ่ออกคือกันนะ อ่ะโหแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นเข้ามาแล้วครับ ลงมือแล้วมาฮอดก็ลุยเลยนะครับ เป็นกำลังแรงใจให้กับทีมงานช่างนะครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาสนับสนุนโดยการรับชมคลิปวิดีโอ หรือว่าสนับสนุนโดยการเบิ่งโฆษณาให้นะครับ ผู้ใดสนใจเสื้อนะครับ เสื้อเจ็ดวันเจ็ดสี ตอนนี้อยู่บ้านยังมีไซส์ L กับไซส์ เอ็กซ์ แอล นะครับ เสื้อยืดคอกลมรัตนาพรแบรนด์ไซส์ L กับไซส์ เอ็กซ์ แอล สีขาวสีดำนะครับ เสื้อแขนยาวเสื้อฮูดนะครับ สีขาวกับสีดำจองตามไซส์นะครับ เป็นการเปิดพรีออเดอร์นะครับ จองตามสีตามไซส์นะครับ จัดทำตามสีตามไซส์นะครับ ทักสอบถามในทาง เพจรัตนาพรแบรนด์นะครับ หรือว่าสีทักสอบถามในทางเฟซบ่าวโทนนะครับ นะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดสนใจนะครับทักสอบถามได้เลยครับ สำหรับเฟซบ่าวโทนนะครับ ผู้ติดตาม สามจุดสี่ หมื่นนะครับ รูปโปรไฟล์เสื้อสีแดงนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากเบิ่งโฆษณาเป็นกำลังใจหน่อยเด้อครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไว้ส่ำนี้สักก่อนได้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ